ของหน้าเดียวก็หลุดแล้วจริงไลน์พี่ขอแล้วกัน
จริงเปล่าจริงเปล่า ไม่จริง
พี่ขอไลน์
ไอ้ เฮ้ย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 
ได้อยู่
โอเคนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมครั้งนะฮะ dewripperz นะครับก็ในวันนี้นะครับมาอยู่ในเกม Assetto Corsa กันอีกแล้วนะครับและในวันนี้เนี่ยท่านผู้ชมเห็นรถข้างหน้านี่ไหมฮะเห็นปะ มันคือรถอะไรท่านผู้ชมคุ้นไหมคันนี้ มันคือเจ้า All New Isuzu D-Max ไม่น่าใช่มั้งเป็นตัว 1.9 นะครับ 1.9 นะโอเคนะครับก็เป็นตัวยกสูงนะซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะเอาคันนี้มาซิ่งให้ดูนะมาซิ่งบนทางด่วนนะสำหรับใครที่ขอกระบะเนี่ยผมก็จัดให้แล้วนะครับ ก็ก่อนรับชมคลิปรับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจบนทางขึ้นต่อไปกันด้วยนะครับผม ก็นะ ใส่ล้อนิสโมนะครับของ GTR นะ จะเร็วแรงขนาดไหนเดี๋ยวเราต้องไปดูกันนะ ตัวนี้จูนมาแรงมากบอกเลย ไปพี่ตูนลุยเลย เรามากันเป็นแก๊งกระบะอย่าเรียกว่าแก๊งเลยมีกันสองคน <laughs> เรามากันแบบ
ขับชิวขับชิว
ใช่ครับชิล แบบไม่ซีเรียสอันนี้เป็นว่าของ76กาลาดนะฮะก็ทำมาไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะแต่เน้นโมเดลข้างนอกไง <laughs> นี่โอ้โหควันพ่นควันหรือพ่นหมึกเนี่ยฮัลโหล <laughs> โคตรเยอะ ไหนพี่ตูนกดโชว์หน่อยสเกียร์โอ้ย อุ้ย เพิ่ม force feedback ก่อนน้อยไป เอาหน่อยเปล่า
มาเด้ อ่ะ
ไปจ้าโอ้โหควัน ดูควันดิ
ระวังระวังหล่นนะ
ได้อยู่โอ้พี่ตูน คือผมก็ต้องจอดแล้วเอ้าข้ามไปอีกฝั่งแล้ว มอดคันนี้มีบั๊กนะครับคือดูนะท่านผู้ชม <laughs> เขาไม่แต่ประตูไปไหนก็ได้ไอ้นี่คือรถไปไหนก็ได้
ไปไหนก็ได้
<laughs> อยากข้ามไปไหนก็ข้าม เฮ้ยเดี๋ยวตกเกือบแล้ว คันนี้ผมไม่น่าขับมุม first person นะเข็มไมล์ไม่มีกระจกมองข้างก็ใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ได้แต่กระจกมองหลัง อ่ะขับให้สักแป๊บนึงไป
ควันของพี่หนาปะ
เข็ม ก็เอาเรื่องอยู่ จูนสำนักโหด
ไม่อยากนึกถึงตอนหลุดเลย จะหลุดไปไหนไหมเนี่ย เดี๋ยว ไม่มีทางไหนไอ้ยา
<laughs>
โอ้
โอ
ย
้อย่างที่บอกแล้วมันมีข้อเสียนะ เดี๋ยวกระบะซิ่งแล้ว <laughs> เฮ้ยพี่จะข้ามเลนไม่ได้นะ โอเคนะครับ คือถ้ามีทางโค้งอ่ะมันแหกแล้วคือแหกเลยที่กั้นไม่มีไง เนี่ย
ออฟโรดออฟโรด
<laughs> เราก็เลยมาเป็นทางยาวเนี่ยออฟโรด สักหน่อยป่ะทางตรงนะครับมาอยู่ใน พิททัศมินะ
3 2 1ไป
ไป ดูตูดดูตูด
อย่าได้พลาดกันเลยบอกเลยรู้เรื่องอ่ะ
เฮ้ย พี่
เดี๋ยว
ไม่
เดี๋ยวไปไหนอะน่ะ
กดกลับพิษได้นะครับปุ่ม teleport อยู่นี่ <laughs> เมื่อกี้ผมจะโยกแซงพี่แต่โยกแรงไป มาครับ ถึงเข็มไม้จะไม่มีนะฮะแต่ไม่เป็นไรได้อยู่ ซิงอยู่ สักหน่อยป่ะ สักหน่อยป่ะ
อะไรเอาเลย
สักหน่อยบล่า โยก
อันนี้ไม่กล้ายกนะ
ไปแล้วครับจังหวะนี้ไปแล้วครับจังหวะนี้ ยกก็แพ้แช่ก็พัง อาชีพปุ๊บ
ไอ้ยา
<laughs>
เสียวเสียว
ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่นะ เอามันมี6ด้วยเหรอ
ใช่มีหก
เอา ลืมสับ6ครับ <laughs> โค้งหน้าเจอกันว่ะพี่วัดกัน
พี่ว่าต้องมีคนหลุดไปเลนนู้นอ่ะ
ไม่ใช่ผมอ่ะ พี่อ่ะ จะกล้าเข้าหรือเปล่า ผมเปิดกระจกมองหลังรอแล้วเพราะผมรู้ว่ายังไงพี่ก็ต้องอยู่ข้างหลังผม
เฮ้ย
<laughs> เฮ้ยพี่จะเข้าเลนในไม่ได้นะ
เออ ดิบไปแล้ว
อะไรอ่ะพี่ดูเข้าเนียนๆเข้าเนียนๆสับลงห้าหน่อย โอ้ ผมปล่อยพวงมาลัยละ
โอ้เกิน
คือแบบ โอเคพี่จัดออกใหม่มาเอาใหม่เอาใหม่ นี่ดีเซล burn เท่ากับควันออก โอเคนะครับเดี๋ยวเราลองเซตมุมกล้องเป็นแบบ free camera นะแล้วเราก็แบบ ดูมุมที่ เห็นแบบดันๆกันเลย มา นับเลยพี่ตูน
3 2 1ไป ไอเดียวชิ่งออกก่อนอ่ะโกง
มา เฮ้ยเจ๊ปุ๊บ
อย่านะอย่านะ
เฮ้ยเจ๊ปุ๊บ
<laughs> โกงวัดใจอีกแล้ว
ไปครับ ผมไม่ให้พี่เข้าลายนี้หรอก
<laughs>
เปิดกระจกมองหลังต่อ
เดี๋ยว เดี๋ยวรู้
เฮ้ยพี่ผมข้ามเลน เอา
อ๋อ
ความ เอาความเอายังอยู่
ข้ามเลนมาข้ามเลนมาฝั่งนี้ถอยมาถอยมา
ไป
รถไปไหนก็ได้
นี่ ชิบ ชิบ
<laughs>
ชิบรถไปไหนก็ได้เนี่ยแค่กระแทกเบาๆอ่ะ เนี่ยพี่เดี๋ยวเรามาเป็นแก๊งพ่นควันกันก่อน ไอพี่เบิ้ลก่อนเกเอ็นเกว่าง โอ้โห โอเคนะเดี๋ยวเรามาดูมุมมองด้านหน้าบ้างนะ โอ้ ลองออกสัก2เกียร์ โอ้ แรงนะแรงนะ ตัวนี้แรงนะตัวนี้แรงนะ ปูดปูด ผมอยู่มุมมองหน้านะกล้องหน้านะพี่ตูนผมมองข้างหน้าไม่เห็น
แหมควัน <laughs> ปล่อยหมึกปล่อยหมึก
<laughs>
เดี๋ยวพี่จะไปวิ่งเลนอื่นนะเดี๋ยว
สักหน่อยป่ะ เฮ้ยพี่
<laughs>
ไปด้วย เฮ้ย เฮ้ย ยังได้อยู่
เอ้าเฮ้ย
เปลี่ยนเล่นแบบกระทันหัน
พี่มามุมทะเลเอ้า
เอาอะไรพี่
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
เฮ้ยนี่ผมเบรกด้วยเนี่ยเฮ้ยเอาเฮ้ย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 ยังอยู่เป็นไงช่วงล่างเขาดี
ต้องอาจจะไป อุ้ย เอ้ย เอ้ย เบื่อวิ่งเลยเอ้า
อะไรพี่ตกแมปเหรอ
<laughs>
เอา
กลับมาวิทย์เลย
ไม่เป็นไร เราไม่ต้องถอยนะฮะเราทะลุไปเลย
รถสูงรถสูงทำอะไรก็ได้
ใช่ใช่
เนี่ยเดี๋ยวหักออกขวาลงมาเลย
ไหนลองพี่เอาป่ะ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 
ขวาเนี่ย วิ่ง วิ่งเลนหลักไป
ไป อ้า
<laughs>
เฮ้ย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 
อ๋อหัก
ได้อยู่
เฮ้ยได้เลยอ่ะ
เฮ้ยพี่เฮ้ยมาวิ่งฝั่งนี้ลงไป มันไปต่อได้ป่ะลองดิลองป่ะพี่
ไปเด
ไปไปไป
เส้นที่ไม่เคยมา
เพราะว่ามันกั้นอ่ะ เฮ้ย เราพามาสำรวจในจุดที่ไม่เคยมีใครมานะครับ <laughs> ที่กั้นไม่มีด้วย
ใต้ทางด่วนใต้ทางด่วนใต้ทางด่วน
เดี๋ยวพี่เราไปเรื่อยๆดีกว่าเผื่อตกแมป เราไปเรื่อยๆพี่ตูนนำเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนข้างหน้าอาจจะตกก็ได้นะ
<laughs> ไม่รู้อะ แล้วเราไปเรื่อยๆนะครับ เฮ้ยทางขวา detail มีแบบเป็นเหมือน รถไฟฟ้าป่ะพี่พวก Airport Link ป่ะ
เออใช่ใช่รถไฟฟ้า
Airport Link เนี่ย ไปไป ผมมองเหมือนมาสุดแล้วว่ะพี่
เราจะวิ่งไปให้สุดเลย
ผมมองเหมือนมาสุดขอบฟ้าแล้วนะ
เดี๋ยวเบาเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเบรกเบรก
เฮ้ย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  สุดขอบฟ้านะฮะเราไม่ต้องห่วงนะฮะเรากด teleport ปุ๊บ
<laughs> เราคงยังไม่ไปทางนั้นแล้วแหละนะ
ใช่
เปิดไฟฉุกเฉินได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
เราจะไปสำรวจแมปกัน
ใช่ใช่
ใช่เดี๋ยวพี่จะไปเลนนู้นก่อนนะ
ไปด้วยไปด้วย
<laughs>
ไปด้วยไปด้วย เฮ้ย เอา
เอาเดี๋ยวไปไหน
เฮ้ย
<laughs>
เนี่ยแรลลี่ของแท้เขาไม่ใช่แรลลี่นะอันนี้ออฟโรดเลยพี่ เออ ช่วงล่างเขาดี เอาป่ะ นี่พี่ดู step นี้ให้ดีนะพี่ตูน
จัดไปหมุนกลับมา
step แบบในหนัง
กลับ นี่มัน Baby Driver นี่หว่า
เอ๊ะเป็นไง เป็นไง
ไปมึกไปมึก
<laughs> เฮ้ยพี่จะพ่นหมึกใส่ผมไม่ได้นะ
อามึกหมด
พี่มัน
<laughs>
พี่พอเว่งความเร็วสูงแล้วมันหมึกหมดใช่ปะ
ใช่
กดไปได้300ครับ พอ feedback น้อยไปมาเพิ่ม เฮ้ยจุ๊บปุ๊บ อาเจ๊เจ๊เจ๊
โดดโดด
เฮ้ยเฮ้ยมาว่ะ
<laughs> ของหน้าเดียวก็หลุดแล้วจริงลายพี่ขอแล้วกัน
จริงเปล่าจริงเปล่า ไม่จริง
<laughs> พี่ขอลายไว้
ไอ้ไอ้ไอ้ เฮ้ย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 
ได้อยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไม่ได้
อ้าวดิวไปคุยกับสวนนะ
เฮ้ยพี่เอา
เอ้า
พี่เมื่อกี้ถ้าผมกลับมาได้ด้วยจะสวยมากเลย
พี่กลับมาได้
ไม่ผมไม่น่าเติมคันเร่งเยอะเลย
พี่ปล่อยไปเลยเมื่อกี้นะ
เมื่อกี้ผมเติม
ไออามาอามา เดียวข้างๆนี้มีอะไรวะเดียวเราทะลุไปได้วะ
ไปพี่
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
เดียว
โอเครู้ยังพี่ว่ามีอะไร
เดียวหาย
โอเครู้ยัง
อามาเดี๋ยวอาม
แบบอย่างช้าเลย
เฮ้ย เฮ้ย
ไปไหนก็ได้ดีแม็กไปไหนก็ได้
เข้าสถานีไปเลย วู้ <laughs> เอา
ทะลุอ่ะทะลุ
เอาติดติด
เอ้า <laughs>
เอาติดเอาติด เอาติด
เฮ้ยอาร์มมาแล้วเฮ้ยสีรถอาร์มสวยว่ะ
โอ้กลับทีเถอะ สีน้ำเงินน่ะเหรอพี่
มันออกม่วงๆอ่ะดูดิ
ไหนไหน ไหนไปดูส่อง เบิร์นโชว์ก่อน
ดูสีครับ ยิ่งกว่าเทเลทับบี้ครับนี่ อมองอัพแล้วหน่อย
เฮ้ยเอามองอัด เฮ้ยพี่ตูนทางนี้ไปได้ปะ
<laughs> ไปได้เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวไปได้
<laughs> เฮ้ยผมอยู่เกาะกลาง
ใช่เหรอลงไปได้เหรอ
เอ้าก็มาที่เดิมไปพี่ที่เรามาเมื่อกี้
พี่ไปแล้วเดี๋ยวเอ้า
<laughs> เอา ผมมาได้อะ
เนี่ย
<laughs>
เนี่ยอามายังอา มันมีทางที่ปิดหลายทางเลยนะเดี๋ยวเราอาจจะไปทางพวกนั้นได้นะ
อ่า
เดี๋ยวหาย
แบ็คเรนอยู่
เดี๋ยวอย่านะ โอ้ย
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเว้ย
แล้วพี่ตูใต้นี้ถ่ายรถได้แล้วถ่ายมุมสวยด้วยนะ
ไปไปไป
เดี๋ยวใต้นี้ถ่ายรถมุมสวยนะเดี๋ยว
อ่าฮะ
ใต้สะพานตรงนี้
มาถึงเวลา step เดิม
เบบี้ไดเวอร์อะ เดี๋ยว เบบี้ไดเวอร์ถอยกลับไกลอะ
<laughs>
โอ้โหเดี๋ยว
พานแกงทางยาวๆไป
ไปไป
เดี๋ยว เอาแบบ
เฮ้ย
เดี๋ยวเออโอ้โหโอ้โหดูบินดูบินโอ้โห
โอ้พี่
ไอ้รถคันนี้มันเป็นโฟมหรือว่าอะไรวะ ไม่อยากรู้จริงๆอะโดนชนแค่นี้แม่งปลิวเลย
เขาเรื่อยๆรอ
อย่านะ <laughs> ไปหลุมปะล่ะทางหลุมมันมีทางกั้นเดียวนะ
ไปดิ
แต่ทางยาวกว่าพี่ตุล
ไปทางยาวก่อนใช่ปะ
ทางยาวกว่าทาง มา
ไอ้เรียงกันสามคันเลย
ไปไปไป เฮ้ยพี่นี่มันธงชาติปะเนี่ย แดงขาวน้ำเงิน
<laughs> เออว่ะ <laughs>
ไปแก๊งดีแม็กธงชาติ
ท้าไปไม่นานไปแล้ว ไอ้มันล่วงมา
เดี๋ยวโค้งหน้าเอาไงเด
พี่ต้องเบรกแล้ว พี่ต้องเบรกแล้วพี่ตูน
พี่ว่าต้องมีแบบ
ผมไม่ให้ลายหรอก
วางอย่างนี้กูจะเข้ายังไงวะเนี่ย
<laughs> ผมไม่ให้ลาย
<laughs> กูก็ใจไม่ถึงไม่กล้าหักกลัวชน
ไม่ คือถ้าเราไม่มีปัญหาเรื่องคนแล้วแบบไม่ต้องแบบไม่กลัวนะ
<laughs>
แต่ที่มัน ปัญหาไง
ชนทีทะลุไปนู่นเลย
รถมันสูงอ่ะเวลาเลี้ยวแรงๆมัน
มันโค้งหน่อยพี่แต่มันถือว่าดีกว่ามอดเดิมเยอะมากฮะ
ใช่
แต่ความรู้สึกว่าขับดีนะ
ขับดีขับดี กดแช่
แรงแต่
อย่าเปลี่ยนเลนนะ
เฮ้ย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 
อ้าวเปลี่ยนเลนกันเหรอ
ไม่พี่ หลุดหลุดหลุดข้ามเลนมา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวอยู่ตรงนั้นไหมนะเดี๋ยว
ไปเจอไปเจอ
เอ้าทะลุไปไม่ได้โอ้โห
<laughs>
เจอข้างหน้าเจอกันข้างหน้าพี่ตูนเจอกันข้างหน้า หลุดเหมือนกูเลยเดี๋ยวไอ้เหี้ย
ไอ้นี่มันไม่มีคำว่าหลุดนี่หว่าเพราะมันทะลุไปเลย
ใช่
อ่ะหน้าไป
เจอกันข้างหน้า
ช้า
ข้ามไป
ช้าอยู่ช้า
ไอ้เดี๋ยว
นี่ได้อยู่
เอาไอ้อาร์มความ เฮ้ยเดี๋ยวลอยอาร์มก่อน
<laughs> อ้าว
ไม่ล็อกไม่หัก
เฮ้ยพี่
อยู่ๆก็เบรก
ล้อพัง
เอ้ยพี่ตกแมป
ผมล้อพัง ตาย ใครเห็นก็ว่าตาย
ใครเห็นก็ว่ากระพริบไม่ได้
ดูรอบเครื่องผมดิพี่หมุนติ้วเป็นลูกข่างเลย